มาแล้ว เอ็ม พี หมูสดลดจัดหนักกับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ทุบราคาท้าโควิด เนื้อหมูราคาพิเศษ เนื้อหัวไหล่หมูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท อ้อมคอหมูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ สะโพกหมูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท สันนอกหมูกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท เท่านั้นยังไม่พอ เนื้อไก่สดเราก็มีนะ อกไก่กิโลกรัมละ สี่สิบแปด บาท สันในไก่กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท และใหม่ล่าสุดกับเนื้อวัวคุณภาพดีจากหมูอินเตอร์ เนื้อซี่โครงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เนื้อสะโพกกิโลกรัมละ สองร้อยหกสิบเก้า บาท ช้าหมดอดนะจ๊ะ ไส้กรอก บี เค ไส้กรอก พี อาร์ เค ซื้อสามแพ็คคุ้มกว่า จัมโบ้ไก่รมควัน ฮอทดอกรมควัน ชิคเก้นไบต์ ไก่ชิคเก้นไบต์ ค็อกเทลแดง ค็อกเทลหนังกรอบ สามแพ็คร้อยบาท ย้ำ สามแพ็คร้อยบาทเท่านั้น สำหรับสายชาบูหมูจุ่มเราก็มีนะ แพ็คเล็กแช่แข็งราคาประหยัด ยี่สิบบาท ปลาดอลลี่หั่นชิ้นติดเนื้อท้อง หมึกวงไม่ลอกหนัง ปูอัดกระทะ กุ้งบาร์บีคิว เต้าหู้ปลา แพ็คละ ยี่สิบบาทเท่านั้น สามชั้นกระทะแช่แข็ง แพ็คหนึ่งกิโล หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท น่องไก่ล้วนแช่แข็ง แพ็คหนึ่งกิโล หกสิบบาท หมูบดติดมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพ็คห้าร้อยกรัม ห้าสิบบาท และแพ็คหนึ่งกิโล หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น รีบเลยที่ เอ็ม พี หมูสดตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้น แล้วพบกันนะที่ เอ็ม พี หมูสด เอ็ม พี หมูสด หมูไก่ครบจบที่เรา